สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด สามจุดสาม หน้า เก้าสิบเก้า และหน้า หนึ่งร้อย นะคะ มีทั้งหมดอยู่ แปด ข้อ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อ่ะ ขอให้เราแสดงวิธีหาผลหารนะคะ อ่ะ วิธีทำ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า หาร ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า อ่า เราก็จะได้เป็น ห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หาร หนึ่งสองห้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน อ่า ก็เท่ากับ ห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ คูณด้วยส่วนกลับของ หนึ่งสองห้า ส่วน หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน ส่วนด้วย หนึ่งสองห้า อ่ะ เราจะตัดทอนนะคะ เราจะตัด หนึ่งสองห้า กับ หนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งสองห้า หนึ่งเป็น หนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าแปด เป็น หนึ่งพัน นะคะ เราจะตัด ห้า กับ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้เป็น ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า ยี่สิบ นะคะ ต่อไปเราจะตัด ยี่สิบ กับ แปด นะคะ ใช้แม่ สอง ในการตัดทอนนะคะ ก็เป็น สอง สี่ แปด สอง สิบ เป็น ยี่สิบ นะคะ อ่ะ เราก็จะได้เท่ากับ สี่ คูณ หนึ่ง ก็ได้ สี่ นะคะ ส่วนด้วย สิบ คูณ หนึ่ง ก็เป็น สิบ อ่า เขียนเป็นทศนิยมนะคะ สี่ ส่วน สิบ ก็คือทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งเราก็เขียนได้เป็น ศูนย์จุดสี่ นะคะ ก็ตอบ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ต่อไปข้อที่ สอง นะคะ เจ็ดสิบสาม จุดหก หาร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก อ่า เราทำให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยสามสิบหก ส่วนด้วย สิบ หาร สิบหก ส่วนด้วย หนึ่งพัน อ่า ก็เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบหก ส่วนด้วย สิบ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณด้วย หนึ่งพัน อ่า ส่วน สิบหก นะคะ อ่า เราจะตัดทอนนะคะ สิบ กับ หนึ่งพัน นะคะ เราก็ใช้แม่สิบเลยนะคะ สิบ หนึ่งเป็น สิบ สิบ หนึ่งร้อย อ่ะ ต่อไปเราจะตัด เจ็ดร้อยสามสิบหก กับ สิบหก นะคะ เราก็ใช้แม่ สิบหก เลยนะคะ สิบหก หนึ่งเป็น สิบหก สิบหก สี่สิบหก ได้ เจ็ดร้อยสามสิบหก อ่ะ ก็เท่ากับ สี่สิบหก คูณ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ สี่พันหกร้อย นะคะ อ่า ก็ตอบ สี่พันหกร้อย อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อสาม ศูนย์จุดสามสี่สอง หาร ศูนย์จุดศูนย์สามหก อ่า เราก็จะได้เป็น เขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ก็เป็น สามร้อยสี่สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งพัน หาร สามสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งพัน ก็เท่ากับ สามร้อยสี่สิบสอง ส่วน หนึ่งพัน เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณส่วนกลับของ สามสิบหก ส่วน หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน ส่วนด้วย สามสิบหก อ่ะ เราจะตัดทอนนะคะ อ่ะเราจะตัดทอนที่ หนึ่งพัน อ่ะเศษ หนึ่งพัน ส่วนด้วย สามสิบหก เราจะเอาแม่สี่ในการตัดทอนก่อนนะคะ อ่ะ สี่ เก้า สามสิบหก สี่ สองร้อยห้าสิบ ได้หนึ่งพัน อ่ะต่อไป เราจะเอา สิบตัดทอน หนึ่งพัน กับ สองร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ เอาแม่สิบตัดทอนก็เป็น สิบ หนึ่งร้อย อ่ะตัวนี้ก็เป็น สิบ ยี่สิบห้า ต่อไปเราจะเอาแม่สองตัด สามร้อยสี่สิบสอง กับ หนึ่งร้อย นะคะ เราก็จะได้เป็น สอง ห้าสิบ อันนี้ก็จะได้เป็น สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่ะต่อไปเราจะเอาเก้าตัด ทอนกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะเราก็ใช้แม่เก้าเลยนะคะก็เป็นเก้า สิบเก้า อันนี้ก็เป็นเก้า หนึ่งเป็นเก้า ต่อไปเราจะตัดทอนที่ ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ นะคะเราจะใช้แม่ห้าในการตัดทอน อ่ะก็เป็นห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ อ่ะเราก็จะได้เท่ากับ เศษก็เหลือสิบเก้า คูณห้า ส่วนด้วยสิบ คูณหนึ่ง ก็จะได้เป็น เก้าสิบห้าส่วนสิบ อ่ะส่วนเป็นสิบนะคะก็คือเขียนทศนิยมได้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะเราก็จะได้เป็น เก้าจุดห้า ก็ตอบ เก้าจุดห้า อ่ะต่อไปไปดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ ศูนย์จุดห้าศูนย์สี่ หาร ศูนย์จุด หนึ่งสี่สี่ อ่ะเราก็จะได้เป็นเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ได้เป็น ห้าร้อยสี่ส่วนด้วยหนึ่งพัน หารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วยหนึ่งพัน อ่ะเราก็เท่ากับ ห้าศูนย์สี่ ส่วนด้วยหนึ่งพัน หาร อ่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของหนึ่งสี่สี่ส่วนหนึ่งพันก็เป็น หนึ่งพัน ส่วนด้วยหนึ่งสี่สี่ อ่ะเราจะตัดทอนนะคะ อ่ะเราจะตัดทอนหนึ่งพันกับหนึ่งพันเลยนะคะ ก็เป็นหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่ง เราจะตัดทอนที่ ห้าศูนย์สี่กับหนึ่งสี่สี่นะคะ เราจะ ใช้แม่สิบสองนะคะ สิบสอง สิบสอง เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิบสอง สี่สิบสอง เป็น อ่า ห้าร้อยสี่นะคะ ต่อไปเราจะตัดทอนอีกนะคะ อ่า เราจะ ใช้แม่หกในการตัดทอนนะคะ อ่า ตัดทอนสี่สิบสองกับสิบสองนะคะ ก็เป็นหกเจ็ด สี่สิบสอง หก สอง สิบสองนะคะ อ่า เราก็จะได้เป็น เท่ากับเหลือเป็นเจ็ด คูณหนึ่งได้เจ็ดนะคะ ส่วนด้วยสองคูณหนึ่งได้สอง อ่า เราจะมาทำส่วนให้เป็นสิบกันนะคะ ก็เป็น เราก็ห้าคูณทั้งเศษและส่วน ก็เป็นเจ็ดคูณห้า ส่วนด้วยสองคูณห้า ก็เท่ากับ เจ็ดห้าสามสิบห้านะคะ ส่วนด้วยสองคูณห้าเป็นสิบ เรามาเขียนเป็นทศนิยมก็ได้เป็น สามจุดห้า ก็ตอบ สามจุดห้า ต่อไปข้อ ที่ห้า สี่หารศูนย์จุด ศูนย์สองห้า อ่ะก็เท่ากับสี่หารด้วย ทำเป็นเศษส่วนนะคะ ก็ได้เป็นยี่สิบห้าส่วนด้วยหนึ่งพัน ก็เท่ากับ สี่คูณกับ หนึ่งพัน ส่วนด้วยยี่สิบห้า อ่ะเราจะตัดทอนยี่สิบห้ากับหนึ่งพันนะคะ เราจะใช้แม่ยี่สิบห้าเลยนะคะยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบ อ่าเราก็จะได้เท่ากับ สี่ คูณสี่สิบนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งร้อย หกสิบก็ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อไปข้อที่หกนะคะ สองร้อยสี่สิบสามหาร ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่ง เราก็จะได้เป็นสองร้อยสี่สิบสาม หารกับแปดสิบเอ็ด ส่วนด้วยหนึ่งพัน ก็เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสามเปลี่ยนหารเป็นคูณ อ่าคูณกับ หนึ่งพันส่วนด้วยแปดสิบเอ็ดนะคะ อ่าเราจะตัดทอนแปดสองร้อยสี่สิบสามกับแปดสิบเอ็ดนะคะ เราใช้แม่แปดสิบเอ็ดเลยนะคะ อ่าแปดสิบเอ็ด หนึ่งเป็นแปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดสามนะคะ อ่าเราก็จะได้เท่ากับ สาม คูณด้วยหนึ่งพัน ก็เท่ากับสามพันนะคะ ก็ตอบ สามพัน ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อเจ็ด ศูนย์จุด ศูนย์หกหกหาร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เราก็จะได้เป็น อ่ะเขียนเป็นเศษส่วนก็เป็นหกสิบหกส่วนด้วยหนึ่งพันนะคะ หาร สิบสองส่วนด้วยหนึ่งพัน ก็จะได้เป็น อ่ะหกสิบหกส่วนหนึ่งพัน เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณกับหนึ่งพัน ส่วนด้วยสิบสอง อ่ะ เราจะตัดทอนนะคะ หกสิบหก กับ สิบสอง ก่อนนะคะ เราจะใช้แม่หกในการตัดทอน หกสิบเอ็ด เป็นหกสิบหก หก สอง สิบสองนะคะ เราจะตัดทอนเศษ หนึ่งพัน ส่วนสองนะคะ เราจะใช้แม่สองตัดทอน อ่า สองห้าร้อยนะคะ ต่อไปก็เป็นสอง หนึ่ง เป็นสอง ต่อไปเราจะตัดทอนห้าร้อยกับหนึ่งพันนะคะ เราจะใช้แม่หนึ่งร้อยในการตัดทอนนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสิบเป็นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยคูณห้าได้ห้าร้อยนะคะ อ่ะ เราก็จะได้เท่ากับ อ่ะ ก็เหลือสิบเอ็ดคูณห้าส่วนด้วยสิบคูณหนึ่งก็เท่ากับสิบเอ็ดห้าเป็นห้าสิบห้านะคะ ส่วนด้วยสิบหนึ่งเป็นสิบ อ่ะ ก็เขียนทศนิยมได้เป็นห้าจุดห้า ก็ตอบห้าจุดห้า อ่ะ ต่อไปไปดูข้อที่แปดนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ศูนย์จุดสองสองแปดหาร ศูนย์จุดสองแปดห้าอ่า เราก็จะได้เป็นเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ สองสองแปด ส่วนด้วยหนึ่งพัน หารด้วย สองแปดห้า ส่วนด้วยหนึ่งพันนะคะ อ่า ก็เท่ากับ สองสองแปด ส่วนด้วยหนึ่งพัน อ่า เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณกับส่วนกลับของสองแปดห้าส่วนหนึ่งพันก็คือหนึ่งพันส่วนสองแปดห้า อ่ะ เราจะตัดทอนนะคะ เราจะตัดเศษหนึ่งพันส่วนสองแปดห้า เราจะใช้แม่ห้าในการตัดทอนก่อนนะคะ ห้า สองร้อย ได้หนึ่งพัน ห้า ห้าสิบเจ็ด ได้สองร้อยแปดสิบห้า อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอา อ่า แม่หนึ่งร้อยตัดทอนหนึ่งพันกับสองร้อยนะคะ ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบ อ่า ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสองได้สองร้อยนะคะ ต่อไปเราจะเอาสองสองแปดตัดทอนกับห้าสิบเจ็ดนะคะ เราจะใช้ อ่า แม่ห้าสิบเจ็ดเลยนะคะ ก็จะได้เป็นห้าสิบเจ็ด หนึ่ง เป็นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด สี่ เป็นสองร้อยยี่สิบแปดนะคะ อ่า เราก็จะได้เท่ากับ อ่า เศษก็เหลือสี่คูณสองนะคะ ส่วนก็เหลือสิบคูณหนึ่ง ก็จะได้เป็นสี่คูณสองเป็นแปด ส่วนด้วยสิบคูณหนึ่งเป็นสิบ เราก็จะได้เท่ากับเขียนเป็นทศนิยมก็ได้เป็นศูนย์จุดแปด ก็ตอบ ศูนย์จุดแปด อ่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ